ได้ยินแต่ไม่รู้ร้อนรู้หนาวอันนี้ฝนไม่รู้หนาว ตกลงมาได้ นึกว่ามันจะหนาวแล้วมันมีฝน เดี๋ยวคน ต้องรักษาสุขภาพนะ เออ ไม่อะไรไข้ทุกวันนี้มี มีมาใหม่ประจำเออ เราดูแล สุขภาพ หมอเขาก็มี ยา สังขารร่างกายเนี่ยมัน คอยแต่ชำรุดทรุดโทรมนะ วันวันคืนล่วงไปล่วงไปนะแบบนี้เราทำอะไรอยู่นะ เวลาเนี่ยเป็นเป็นของสำคัญนะ เราจะให้เสียเวลาเปล่า ชีวิต ร่างกายเราเนี่ยมัน มีท่านพระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสไว้ สังขารานิจจา เกิดขึ้นแล้วก็ ตั้งอยู่แล้วก็ ดับสลายไปนะ สังขาราทุกขานะ ทุกข์ เจ็บท้องปวดหัว เออ มีมีตาก็เป็นโรค โรคตานะ ก็ต้องได้ไปดูแลรักษาเห็นไหมร่างกาย เราจะว่ามันจะอยู่ ยืนยาวเหรอไม่ เราว่าแต่ แวะข้างทางนะ เราเราจะเดินทาง อย่างสมมติจะไปกรุงเทพอย่างนี้นะ เรามัวแต่แวะ ข้างทางอยู่นั่นนะ ไปชมนี่หน่อยไปชมซ้ายทีขวาที ก็เลยไม่ถึงกรุงเทพสักที คือทางตรงพระพุทธเจ้าบอกทางตรงไปทางนี้นะ มรรคคือทางเดิน การงานชอบการเลี้ยงชีพชอบ ปรมัตถ์แปดนะ ชอบทั้งนั้นนะท่านหลังจากนี้นอกจากนี้แล้วไม่ชอบนะเป็นโทษเป็นภัยนะ อย่างศีลที่ท่านบัญญัติไว้ให้เรารักษาศีลห้านี้นะสำหรับพวกเรา เพื่อเป็นการอยู่ร่วมกัน ก็ต้อง มีศีลเป็นเครื่อง มีขอบเขตกันนะไม่ให้ไปล่วงเกินทำร้ายชีวิตเขานะใครก็รักก็สงวนชีวิตของเรานะใครมาล่วงเกินก็ไม่ได้นะ ก็ทำให้สู้คนนี้ก็สุดฤทธิ์นะ นั่นแหละสังขารร่างกายของเรามีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนี่คือ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะท่านจึงให้เรา ละชั่ว ความชั่วอย่าไปทำ ไม่ใช่ชั่วก็ทำ ดีก็ทำไม่ใช่ให้ละชั่ว ทำดี ทำจิตใจของตนให้ผ่องใสให้บริสุทธิ์ ท่านไม่ถึงบริสุทธิ์เลยนะ ก็ทำทีละเล็กทีละน้อย ทำไปเรื่อยๆสะสมบุญ บุญ บุญเป็นที่พึ่งของเรา เราจะเดินทาง เราก็ต้องหาทรัพย์สมบัติ ยก อย่างก็เงินทองอย่างนี้ สิ่งจำเป็น อย่างแรก ที่อยู่ที่อาศัยบ้าน ถ้าเราไม่มี ทรัพย์สินเงินทองก็เหมือนเราไม่มีบุญ เราจะไปเมืองทิพย์ เราก็ไปไม่ได้นะ เราไม่ได้สร้าง เงินทรัพย์สินเงินทองเหมือนกันเราจะไปกรุงเทพ เราจะไปเครื่องบินนี้ ก็ไม่มีเงินใช่ไหม ก็ได้ไปเราไป แล้วเดินเรานะ เราก็ต้องหาทรัพย์สมบัติบุญเหมือนกันเราจะไปโลกหน้าบุญที่ที่บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งโลกนี้และโลกหน้าท่านบอกนะ อยู่จะอยู่เราก็มาอาศัยบุญก็มาเพราะบุญนะ เราไปก็ต้องไป เราไม่ได้เอาทรัพย์สมบัติไปนะทรัพย์สมบัติเราก็มาหาที่นี่นะหาที่นี่แล้วก็เวลาไปก็ไปตัวเปล่านะ เขาเอาไปป่าช้านู่นนะถ้าถ้าว่าตายนะหมดลมเขาก็ไปโน่น ที่คนไม่อยู่นะ ที่ ที่คน มีแต่ป่าช้าผีดิบผีนั่นนะ เขาไปโน่น ถ้ามี พอมีมีชีวิตอยู่มี สังขารร่างกายแข็งแรงอยู่ก็ให้รีบเร่งสร้างคุณงามความดี เวลามันหมดไปทุกวัน หมดชั่วโมงนึงมันก็หมด เช้ามันก็หมด เดี๋ยวก็เที่ยงแล้วก็บ่ายหมดไปแล้ววันนี้เราจะไปรอ อะไรอนาคตนะ หวังหวังไปข้างหน้าข้างหลังก็เป็นอดีตไป อะไรที่ยาวที่สุดนะพระพุทธเจ้าถามพราหมณ์ นะ เป็นคำถามพระพุทธเจ้านะ อะไรที่ยาวที่สุด พราหมณ์ก็เลยตอบ ขอบจักรวาล นะ พระอาทิตย์นะพระพุทธเจ้าก็เลยตอบเหมือนกันนะที่ยาวที่สุดก็คืออดีตนะ เราหา เราหาถึงไหม อดีต ไม่ไม่รู้เราเกิดมากี่ภพกี่ชาติแล้วนะ หนักอะไรหนักที่สุด ถามต่ออีก ถามพราหมณ์ พระพุทธเจ้าถาม ดินภูเขาเหล็ก หนักเหมือนกันนะพระพุทธเจ้าตอบ คำพูด ที่พูดไปแล้วแล้วจะปฏิบัติตามเนี่ยหนักที่สุดเหมือนกัน คือมันทำตามไม่ได้พูดไปแล้วนะ นี่ ที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนนะให้เราประพฤติปฏิบัติตามนะสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยท่านก็บอก สิ่งที่เป็นคุณที่จะไป เริ่มแรกก็จิตใจของเราเนี่ยแหละแช่มชื่นเบิกบานนะ ให้ทำสมาธิให้จิตสงบนะเราจะเห็นจิตของเราจิตมันอยู่จิตของเรามันอยู่ด้วยกันกับร่างกายนะ จิตใจเนี่ยมันแต่มันคนละส่วนกันนะ เวลาร่างกายหมดลมไป ธาตุสลายท่านเรียกว่าธาตุสี่นะจิตเป็นผู้ไปเป็นผู้ท่องเที่ยวนะไปได้หมดนะนรกก็ไป สวรรค์ก็ไป แล้วเราก็เลือกเอานั่นนะท่านบอกว่าเป็น พุทธศาสนาเนี่ยเป็น เป็นตลาดแห่งความดีนะ เราจะไปชั้นไหน มี มีสวรรค์ให้ไป สวรรค์จนถึงพรหมโลกจนถึงพระนิพพานนะก็ไปเริ่มต้นจากศีลเนี่ยนะเริ่มต้นจากทานทานก็ก่อนการให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนานะให้จิตสงบแล้วก็มีปัญญานะเขาเรียกวิปัสสนาปัญญา พิจารณาร่างกายของเรานะ มันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะ พอผลสลายไปแล้ว ก็เหลือแต่จิตใจ เป็นผู้จะไปนะ ถ้าเรา ไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศลนะเราก็ขาดทุนนะครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าการทำบุญเนี่ย ถ้ามัวแต่โอ้เออย่างนั้นผัดวันประกันพรุ่งนะก็เลยไม่ได้สักทีนะ พรรคพวกเพื่อนฝูงก็ได้ไปหมดนะเหมือนว่าเรานั่งเก้าอี้อย่างนี้นะเก้าอี้ดนตรี นั่งที่ไรเราไม่ได้นั่งสักทีนะกิเลสเราไปนั่งหมด เราเชื่อมันนะ เราเชื่อความคิดของเราเราคิดอย่างนั้นนะนะแต่ไม่ใช่เราเชื่อกิเลสนะ มันพาให้เราโมโหโทโสงี้ตาดำตาแดงเราก็ทำได้ ถ้าเรามีสติ มีระลึกรู้มีสติปัญญาเราก็ดึงกลับมานะก็สั่งสอนก็สอนเขา ด้วยเมตตาด้วยความสงสารเขาโอ้เขาก็อย่างนั้นนะ เราก็สั่งสอนเรามัน อย่าให้ไปเขาก็ร้อนอยู่แล้วล่ะเราก็ไม่ต้องไป สาดสาดกระจายไปอีกท่านเรียกว่าไฟคือโทสะนะ มันร้อนจากเราก่อนไฟคือโมหะ ไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะนะ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้นำไปประพฤติปฏิบัตินะธรรมะพุทธเจ้าไม่เคยทำให้ใคร ล่มจมนะอย่างหลวงตาท่านพูดบ่อยๆนะไม่เคยล่มจมมีแต่ขึ้นสูงเรื่อยนะเหมือนเครื่องบินเนี่ยนะเอาการพูดธรรมะไว้มาสมควรแก่เวลานะ ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกันเทอญ
สาธุในธรรมเจ้าค่ะ